I invite Jesus to come into my life and to take control. I want to trust Jesus as my Savior. And I want to follow him as my Lord from this day forward forevermore.

พระเจ้าได้ยินคําอธิษฐานท่าน He has answered your prayer พระองค์ตอบคําอธิษฐานของท่าน He has forgiven you พระองค์ได้ยกโทษบาป You are forgiven ท่านได้รับการยกโทษ Remember this God loves you อย่าลืมนะครับพระเจ้ารักท่าน You have been forgiven ท่านได้รับการยกโทษแล้ว a m e God has a plan and a purpose for your life. และพระเจ้ามีแผนการมีวัตถุประสงค์พิเศษให้กับ I want you to get involved in a church. อยากให้ท่านได้ไปร่วมประชุมที่โบสถ์ Tell the pastor of the church what you did here tonight. แล้วก็บอกกับอาจารย์ที่บสถว่าท่านทําอะไรในคืนนี้ Tell him you want to learn the Bible. แล้วบอกว่าท่านอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นจากพระคัมีร You see, God wants to have a relationship with you. พระเจ้าอยากจะมีความสัมพันธ์กับท่าน When you can talk to him anytime, just like you did now. And when you read the Bible, he speaks to you. That's right, he talks to you. He loves you, he made you, he wants to have a relationship with you. และผมต้องการมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับท่าน Now, you, และคนที่ยืนอ,อยู่ข้างๆท่าน your new best เป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนใหม่ของท่านและก็เขามี uh, ป้ายนะครับที่แปรอยู่ที่คอบและผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่จะมอบให้กับท่าน give you. และเพื่อนเหล่านี้ก็จะมอบให้กับท่านและเขาจะคุยกับท่านสักครู่ And, uh, 're have prayer moment going to in just a a, prayer here a moment. แล้วก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการทา <to S 2> ี่ขานเพื thank God for done here ่อจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทำเพื่อเราทุกคนในคืนนี้และเพื่อนใหม่ท่านจะให้หนังสือเล่มดีกับท่าน Now come back tomorrow back คืนพรุ่งนี้ขอเชิญกลับมาอีก,น,กน,อนำเพื่อนของท่านที่ต้องการพระเยซูมีมาด้วยนำเข้ามากับท่านเด้ look to you tomorrow และพรุ่งนี้ผมก็หวังว่าจะพบท่านทุกคนที่นี่อย่าลืมนะครับความบาปของท่านได้รับการยกแล้ว g พระเจ้ไาได้ยกโทษให้กับท่านแล้วขอพระเจ้าอวยพร